ทนผสมทุกสุกทานไม่นีกับมือ่อมาพ่อนนนอใจคือเก่าืม่นีนองใจกับมือว่างบริไปเฮียนเนาะก็ว่าจะไปหาจะพาทนผสมไปหาหอยอยู่บอที่นองใจไปหากับน้องมอดน้องต้อมแล้วก็น้องมีนาตอนนี้กับพ่อมียังยังกินปลาก็เป็นไข่ก็เลยว่าจะไปหาหอยเก็บหอยใดหน่อยเดียวกับต้มกินและยืมเขาแหละแล้วก็แต่ชามีมูมา่วนนําไปว่าจะไปหาหอยนํากันแล้วก็นองใจกับปลาเขาไปหากันทนผสมพร้อมกับเราก็ไปหานํากันเลยเนาะ จากใดจากอะไรอันนั้นน้ำใจกับอะไ้หับปันกะประคันปันใดแบบช่วงนี้นะห้อยก็เพิ่งห่อยใดปันใดิแดดมันฮอนก็เลยมันแห้งวัเลยน้ำคันทันผู้ชมพร้อมกันเราไปหากันเลยไปน้ำใจปลุกไปปันใดก็ต้องขอะถูกคอภัยทธรรมทุกสานด้วยไปไปไปหาทะเลประถมเราลายหูเข่านะหมวกเรียบร้อยเลยไป ไปหากันเลยอันนี้นอนใจกับคุณเปลี่ยนชุดใหม่เลยเปลี่ยนหมดเลยเจนะไม่น่าจะให้อนอนใจโอ้ยอะไรๆขึ้นาหนามาครั้งนี้ตำลังลุ้มเนาะนะเบนดูน้ำนี่นนนหนักเลยเย็นเลยไป,ไป ตาผู o ช m กำลังจะเดินทางไปหาหอยเลยไอต้มเฮ้าห่ะมอ o ไปทางลัดแต่่าบ zoom ไม่อยากไปทางไกลเลยไอต้บอว่าใส่และเสแตกขี้ข้าวเดี๋ยวเราไปเก็บหอยทำการท่าผู้ชม เราก็รุนน้ำกันท่านผู้ชมจะได้หรือไม่ได้ความใจก็บ่ได้หัรประกันกันได้ยังน่ะน้องมีนาน้องมีนาเฮาตีวีวีวีน้องอันนั้นแหละน้องน้องแบบน้องลุงเบียงนะผู้ชม ตอนที่น้องสุนใจเคยไปเอากับน้องมีงานนะแะตอนนี้ก็น่าจะแห้งแนละ้วบา,างทีก็บบ้าไรอยู่ดีแต่แห้งน้ําเลยน้องใจก็บเรเคยไปดุดุอีกทุนนะพี่น้องน่าโอเคพี่น้องตอนนี้เล่ากับยูเข้าเดย์เลยเอานี่บิงังแวะเอามะม่วงบอลน,น้องใจกินกับน้องตอ้อมนี่แหละท่านผู้ชมนะจ๊ะมะม่วง,งดิบชุกเอาป่นกันเลยแล้วก็เมื่อให้ป้าต้องทถมแล้วมันดีบ๊บแล้วก็มันยังกินแบบ กินลองลองทองสักหน่อยผิวข้าวแล้วยังไม่ได uh ้ก huh. uh ินคอตเสารอันนี้ก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแหละก็เลยกินมังม่วงลองทองกันเลยว่ะยันมันบได้ห้อยกับอิ่มออยู่ตอนนี้ก็ไปไหอยันเพราะวแหยงอะลี่เรืออันนั้นน้าต้อมเฮาโม่ห้องน้องมิน่าก็เลยแวะนี่เอามังม่วงมาดิแวะหาหากินหาเอามังม่วหน้องมีนาที่ทำให้เขาเอามังโม่แล้วน้องมีนาก็กินนะมังโม่เลยบปานนี่อ่ะ อาชจจ้าอาช้ำ uh, uh, ้ำ um, จ okay, ้เออขอแล้วนนะหอยเต้ต่ำต่ำต okay, ่ำยังไม่ได้คอจันนำผึนหอยแม่น้ำไนี่หนัก่อนโอเคท่านผู้ชมเฮ้ยน้องที่เราเป่าไม้แล้วตอนนี้นั่นดิไไก่น้องแหงมาเลยบ้น้อง เด็ก <c oughs> น,น้องนำ้ำงอันนี้แหละทำสรงตอนนี้ก็อ่อนแห้งเรียบร้อยแล้วทำทรงเลยนั่งติบอนนั่นเลย <c oughs> เดียวนะ <c oughs> จะได้หรือไม่ได้เราก็มาลุ้นนกันตอนนี้ก็มันแห้งมาแล้ว เราก็ลงทีเรียบร้อยแล้วทับโสมว่าหอยลายตายหอยตายนี่ยบนตีนนองสมใจนิดทับโนมหอยคือเผ่าใตยแท้ลึกเลยไม่มีหอยเนี่ยนี่เนาะนะทับ้ชมเขาก็ลงเรียบร้อยแล้วทผู้ชม ก็อยากเดินทับทຽมให้หมูเฮาแล้วก็ต่ำถอดทรงเสื้อเดิมพอดีเขามีเสื้อนุ่งเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยทับทຽมในหลน์ไปไปลองไปคันพร้อมแล้วค่ะคันทับทຽมพร้อมแล้วเรากลับไปจับหอยกันเลยจักได้จังไม่ได้น้องกับพ่อมาณแบบนี้นะหน่อยๆนี่เบิ่งกับ่บนามีหอยยังไปทับทຽมพร้อมแล้วลุย มาจุกเอาให้แล้วปอถือปะฝนเป็นรีบเออฝนก็อานก็ ได้แม okay. ่คุณแกะแดงแล้วกระปุกกระปุกกระปุกเอาบ่ ดูพี่เอาตะบักข้างหน้าเอาล่ะนี่อึ๊บอึ๊บอ้าวเออตะกร้อของหนูป่ะหนูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋ออยู่อื้ออันนี้ป่ะ Girin Come on. ตูเคยมนี่ก็แม่นตูเคยชมเพื่อนโอ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแตะโทษจะมาองเฉยใส่ยังเอ็นตายใหญ่เลยเธอมีทายแบบนี้แหละโอเคพี่น้องเข้ากับเ่อไหรงอมแล้วพี่น้องงอมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราจะเดินทางเมืองานทำปรมนะคนเข้ากันขึ้นบกเรียบร้อยทำประ z o o ม อัน <formation> นี้นะหอยพลที to parole, <age> ่เราได้มาหอยตอนนี้นะเด้อหอยกะประมาณนี้ตามผระ z o ในเดียวแล้วก็เราจะใช้ม้วงนี่แหละใช้จะเมื่อม้วงให้กินเยื่อนะตาม zoom มันมียังกินตอนนี้กระเด็นมากหลักเติบไปตาม zoom เราจะเดินทางมือยตาม zoom พอดีหอยมันบ่ได้หลายปันได้ตามผ o o m มีแต่หอยจูบแล้วหอยกัาบพี่ภาษาไทยกรบโบจักเติรนในไรหอยกัาบพี้แบบหอยนั่นนะ เ้ยไปเฮากับ่ฮู้นํากันคือใภาษาไทยเอ้ยได้ก็คอมเมนต์มาให้เด้อท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเราก็หอดเฮือนแล้วเราก็เก็บใมะขามใหยังเอาไว้ในกระปุกเฮาแล้วเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งเลเบิ่งก่อนเมนะบาของเรานี้ก็เต็มมี่วงไปเดี๋ยวเฮาจะอาบน้ําก็เด้อท่านผู้ชมแล้วก็เช็ดกินไปตาว่าสิตามงนั่นกินกันพี่น้องเดี๋ยวเฮาแนวน้องสนใจจะ อาบน,น้ำก็ได้ท่านผู้ชมเอ้าเอาหาโซงหาเสือก่อนสีอาบน้ำแบบเปลี่ยนชุดใหม่อะไรกีนข้าข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยค่ะนี่ไปหนังก็ได้มอ,มองเลยเติบอยู่เลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเราก็เอามาล้างนี่น่อนจะกินแล้วเอาขึ้นแลระเบียงมาทำเลยเอาขอึข้นออกใส่ไหม ีนก่อนทำมันออกก่อนขีดดินลายหมดทอดิติดอยู่ไม่ลงหมนติดนะเราจะทำแบบลางรมลางก่อน เอามะละกอทำมะงูเดยจะตามาามากูกินกับข้าวโอเคท่านชมตอนนี้หอยเราก็ต้มที่เรียบร้อยแล้วใส่ใบมะขามกะหอยกับกี้หอยนะั้นเป็นความสะอาดแล้วก็เอาไปต้มและตอนนี้เราก็เป้าสุกอย่างเดียวทตานผู้ชมตอนนี้เนเราไปเบิ่งไปไปเบิ่งเซมเฮา ียบเฮาตําหุงอยู่แหลบของเราก็ตําหุงอยู่ทับนผมนี่บ่เล่นซะบมีกย่าบ่่ยังอ๋อกําลังบ่หุ่ ท่านผูเดี๋ยวขออนุญาตเอาข่าวกินแกกินแกแกหิวข่าวนะประมาณหนึ่งโมงเลยเลยเว้ยตอนนี้น้องนไทก็ยังไงมาเปลี่ยนเสือ้อท่านผูมจะกินก่อนตรงเสือ้อตรงเปลี่ยนไฟของเราก็าลอยลอยู่สิบสองโมงอ่ะมีแ่แหละจนหิวข่าวเลย สมบูรณีวิวอยู่ทับสมบูรณ์โคตรดีอารมณ์เราไปเรามาทับสมูรณ์กว่าจะเบ่งหอยยันนสุกแล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่ข่าวแหละตั้งใจเห็ดเห็ดนาะทีนาะทีไผนาะทีมันนาะทีของน้องคนใดคือต้มหอยสุกแห้งยังเลยกินไปเองเลยเนาะเราก็ทาอีกท่านสอ อยหอยังไ่ได้ชุกเลยนาคบังมังตาหงตาเรียบร้อยาตาเลยกินนากินเนาะภูเขาลยบีบมมหนยาบีบมมหนาใส่น่องด้ยกินน้งมแซ่บกิงมาแซ่บแลยแซ่บกคิวได้ยากินตามักมีได้ เส่จานเลย,เค,ค,นเนยค่ะทผู้ชมก็วันชาปุ่นนี้มากินนังกันนะครับก็คือนางยันีกินน้งยีนะคะเทอดเลยหนก,กเลยหนกคลุกเลยเประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมไม่เราก็มาเลี้ยงนี่ได้แล้วนะอยู่ข้าวเลยแล้วกันเผ็ดตรงกัน,นางยังทาห้อ,ย,หอยกันหอยของเรายัางไม่สุกสัก วังหอยแล้วปมาชุบวัง <c oughs> หอยของูงอสงมานวัหดีชมใมห่พี่เนุ่ง,อา,งอาสนใจกลัง กระรดน้อยแม่บอกสนใจลระรนหอยต่ำต่ำมหัหงาแล้วแล้วเีสนใจกำลังจะตักหอยอยู่บ้านน้องมีหน้า,ดนานดเด็กเป่นหน้างานทผู้ชมเดียวเราจะตักหอยน้องสักสุดแบบ สุดวาเน่ะสนใจน่ะหลังบังมีน,สสน่สิกกอ,สอยเนาะเข้าไปเลยิบัดไดนนย่ใจง,งข้าไปเลยบ่งยข้าไปเบิ่งเนาะเอาน้ำจิ้มเอาวรเซฟต่อมเรากำลังตํมอยู่ เซ็นแต่เซ่ไเลยดูเข่าเรื่องกันรังเห็ดลังเห็ดม you know ีกระดูกเศษตรงนั <Yes. S 1> ้นเนาะผ่นเชฟเสื้อเนซ่เสื้อยางแะเกิดมาสีน่งเอาเอากึนหอยยนโดหนึ่งเลค่ะยังเสื้อมาสุดเลยค่ะทองก็มีพี่หอยจูบจุลาทับทิมมีหอยปังเนี่ยนองเลยินาะ โอ S s เคทำเซเพื่อนหนึ่งก็ทำแก้วหนึ่งแก้วเป็่เจนี่ไปหายากมากเหาเงาใช่ไหมช่วยอเอาใจหามันหมามันออกสิโทกน้ำมันออกก่อนเดี๋ยวมัดเดี๋ยว พ่อแหละหอจะนี่จะหอยหน่อยใชเละกินด้าวได้ยุ่งเลยอไเติมเดี๋ยวเราจะกินกข้าวเดี๋ยวไปตามชมไปข้ากันเล้าปในก่อนเดี๋ยวเบอรงเสียมเราทำน้ำจิ้มก่อนไปไปบียังกินไหได้เอออันนั้น่ยปลาไป เาเซนเฮากทยียเรียบร้อยเซนเฮาน้ำจิม้มน้ำจิ้มกับธรรมดาไปากันพร้อมแล้วกินน้ำกันไเราทำโสมกินข้าวน้ำกันตามห้วงเลยกหอยเนน้ำจิ้มอืมจินเจสีฟูน้ำจิมจ้มจสีฟูดด้วยนางันมรเภแมารน xét vô hoàn hóa tiệc tìm mọi người xem mọi người xem mọi người xem mọi người hồng, mọi người xem chào ơi

เอากระสีมานับกันกันได้คนละเส้นมาไล่ๆปั้นกันเอาถวยมาตัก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 ถ้วยจะพ่นนั่นมันเพื่อแบ่งเลยอ้าวปั้นเลยมาเดียวเอาเด็กคนเดียวอะไรล่ะกินมะเฟ็จมะปะกินมะปะกันปั้นกันปั้นกันปะเพราบุเดียวปะเพราบุเดียว

ไปไปทินเหรไปดินโน่นเหรอี่ตลาดตลาดตลาดตายพามา่ียวไปบังบ่บัมาเข้าแล้วปะเนี่ยยามเป็นปักเตเี่ยเอาออก ทกห้ไันกามมน่ตนเต็นมปเลยค่ะมีชมีชองคนันไนกไกโอ้อาาไไปกันกกบได้ยังมีวิบเจลเจลมวยโบราย

แสบเ็ดกินกระมวลไปงอมอยกระมวลหยอกเลยเนาะอือเราสำหรับคลิปวันนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนเด้อน้องใจกับฝากไปพี่น้องกดไลค์และกแชร์และกกติดตามช่องน้องใจเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวน้องใจกับโซไปอาบน้ำกันเด้อพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบไปบ๊ายบไปบ่ายบไปบ๊ายบบาายอน้ำกันเด้อ